น้ำยาขนมจีนของแหววจ้ะ น้ำยาปลากระป๋อง สุกแล้ว ดูลำรวยจ้ะ ลำรวย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้แบบก็น้องเจนาต้าจะมาทำส้มตำจ้ะ เรามีอาหารในปิ่นโตด้วย ข้างนอกอากาศร้อนจ้ะแล้วก็น้องเจนาต้าก็เลยไม่ออกไปนั่งข้างนอกกันเนาะ ก็เลยมานั่งตำส้มตำในอีกห้องหนึ่งจ้ะในบ้านของแบบนี่แหละ ตะกร้าของ ส่วนลำรวยอยู่ตรงเนี้ยมองไม่เห็นจ้ะ กล้องละลำรวย มาเขากล้องแล้วจ้ะ มาดูกันเลยจ้ะว่า ฝีมือส้มตำของน้องจีนาต้าจะอร่อยขนาดไหน น้องเจนาต้าจะไม่ใส่พริกจ้ะ จะใส่แต่กระเทียมเนาะ นางไม่ชอบกินส้มตำที่เผ็ดๆจ้ะ เดี๋ยวนางโชว์ฝีมือตำส้มตำเองจ้ะ นางใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ใส่ปูดองลงไปเลยจ้ะ น้องเจนาต้าจะเอาแต่น้ำปูดองเนาะ อร่อยไหมลูก
Mm, it's okay, guys.
เติมน้ำตาลลงไปอีกจ้ะ น้ำปูดอง น้ำปลา เติมทุกอย่างจ้ะ แมวก็นั่งอยู่ตรงนั้นลำรวยลำรวย มะนาวลงไปอีก เวลานางจะกินส้มตำนางจะตำเองจ้ะ Mommy taste. โอ้ยน้ำลายเหรอไหลเราจะลองชิมจ้ะ อืม อร่อยจ้ะ อร่อย ฝีมือจ้ะตำแซ่บคือกัน น้องเจนาต้าบอกว่าลืมใส่กะปิลงไปจ้ะ เดี๋ยวนางใส่กะปิลงไป เพราะนางจะชอบกินส้มตำใส่กะปิ เอามาใส่กะปิที่หลัง ลืมไปเหมือนตะกี้ ส้มตำกะปิจ้ะของน้องเจนาต้า ตำไม่เผ็ดจ้ะ แต่ว่า ใส่กะปิแล้วก็ใส่ ปูดองลงไปด้วย ทีนี้นางจะตำส้มตำเผ็ดๆให้แม่จ้ะ ใส่น้ำตาลลงไป ตาลลงไปจ้ะ พริกจะได้ไม่ต้องกระเด็น นางรู้เคล็ดลับจ้ะ นางตำบ่อย นางใส่มะขามเปียกลงไป
Uh.
บีบมะนาวลงไปจ้ะ ฝีมือตำส้มตำให้แม่กิน ขาดไม่ได้จ้ะ คือกะปิเราชอบตำส้มตำใส่กะปิเนาะ ปูปลาร้าด้วย ใส่กะปิลงไปด้วย ฝีมือตำส้มตำของนางจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าในปิ่นโตแบบมีอะไรมั่ง มีมะม่วงของน้องเจนาต้า มีผักสดผักกระหล่ำต้นหอมจ้ะ มีขนมจีน ขาดไม่ได้จ้ะอันข้างล่าง น้ำยาปลากระป๋อง น้ำยาขนมจีนเนาะ นี่จ้ะส้มตำที่น้องเจนต้าตำทั้งสองโคกเลยตำแบบไม่เผ็ดแล้วก็แบบเผ็ดให้แววด้วย น้ำยาขนมจีนแวว นางชอบกินจ้ะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันจ้ะ ข้าวกลางวันเนาะ มาเจ้าขนมจีนกัน ดูขนมจีนแบบต้มเอง จับเอง นางเอาใบมะกรูดด้วย นี่เอาช้อนให้หน่อยดิ เนี่ย ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องจ้ะเราชอบกิน น้องเจนต้าก็ชอบกิน โอ้ยยังหอมเลย นี่ใส่ผัก ต้นหอมจ้ะ น้องเจนต้าชอบกินต้นหอม เราไม่รู้ว่าแบบตั้งกล้องแบบนี้จะมองเห็นชัดไหมนะ เดี๋ยวมากินขนมจีนด้วยกันจ้ะ โอ้ยเราอยากให้ทุกๆคนมากินก็แบบจ้ะเด้อ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง อืม อร่อยอร่อย อร่อยลูก
อืมอร่อยค่ะ
เราจะให้ดูส้มตำ เดี๋ยวมาชิมส้มตำน้องเจนต้าจ้ะ เหมือนจะเผ็ดเลยอ่ะ อืม อร่อยจ้ะอร่อยแต่ว่าเผ็ด นางตำพริกอย่างละเอียดเลยอะเผ็ด แซ่บแต่ว่าเผ็ด เผ็ดเผ็ด ขอบคุณนะ
Thank you.
You're welcome. น้องชบาไม่อยากออกกล้องจ้ะนางเลยไม่ออกมากินด้วยกัน อร่อยลูกแต่เผ็ด มันไม่ใช่ นางชอบกินน้ำยาขนมจีน ชอบกินลูกชิ้น ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แบบแล้วก็ครอบครัวแบบมาตลอด
ขอบคุณจ้า
คลิปวิดีโอคลิปนี้แบบก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวแบบก็น้องเซนาต้าจะขอตัวไปกินต่อเนาะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกันจ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
Bye.